วันนี้ค่ะทางผู้บริหารของตัวแทนและตัวแทนของโทรทัศน์ช่อง Peace ที วี นะคะได้ไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมต่อคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือกสทช.หลังจากที่กสทช.มีมติสั่งเพิกถอนใบอนุญาตประกอบกิจการ Peace ที วี ค่ะ Peace ที วี เป็นสถานีโทรทัศน์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับข่าวสารด้านการเมืองและมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มการเมืองค่ะแต่ว่าวันนี้ตัวแทนพนักงานได้ไปยื่นหนังสือต่อเลขาธิการกสทช.เพื่อขอความเป็นธรรมหลังจากถูกเพิกถอนใบอนุญาตประกอบกิจการและหากไม่กลับมาออกอากาศก็อาจจะฟ้องต่อศาลปกครองค่ะ
มีการไต่ระดับในเรื่องของการลงโทษอะค่ะตั้งแต่เรื่องของการเรียกมาตักเตือน แล้วก็มีการปรับ แล้วก็นำสู่การยึดใบอนุญาต แต่ว่าในครั้งนี้ที่นำสู่การปิดแบบถาวรของเรา เราไม่ได้มีโอกาสในการชี้แจง แล้วก็ไม่ได้รับทราบเลยว่าที่นำไปสู่การปิดถาวรนั้นด้วยรายการอะไร แล้วก็ไม่อยากจะให้เรื่องนี้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นกับสื่อขนาดไหนค่ะ
ทางเลขาธิการกสทช.ยืนยันนะคะว่าทำตามขั้นตอนเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยเตือนการออกอากาศแล้วรวมถึงได้สั่งพักใช้ใบอนุญาตมาแล้วเจ็ดวันเพราะพบเนื้อหายั่วยุกระทบความมั่นคงผิดตามมาตรา สามสิบเจ็ด กฎหมายกสทช.ผิดเงื่อนไขที่ทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันระหว่างคณะรักษาความสงบแห่งชาติสำนักงานกสทช.และผู้ประกอบการ
ไม่มีไม่มีไม่มีคำสั่งอะไรนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรามอนิเตอร์ ทุก ทุกสถานีวิทยุด้วยนะครับวิทยุชุมชนทั้งหมดด้วยนะครับมอนิเตอร์ทั้งหมดเลยวิทยุชุมชนโทรทัศน์ดาวเทียมทั้งหมดด้วยนะครับฟรีทีวี หลายช่องก็มอนิเตอร์อยู่นะครับเรามอนิเตอร์ตลอดตอนนี้นะครับ จะเห็นว่าเราทำงานร่วมกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับตอนนี้ปล่อยกระบวนรถในสัปดาห์ที่แล้วนะครับตรวจวิทยุชุมชนทั้งหมดด้วยนะครับในขณะนี้นะครับทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นทางวิทยุชุมชนนะครับผมฝากเตือนไปด้วยนะครับว่าหนึ่งขอให้ปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู ที่ออกที่เซ็นกับเราไว้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าทุกคนที่เข้าไปตรวจเนี่ยหมายถึงว่าขอดูตาม เอ็ม โอ ยู แล้วก็จะดูตาม เอ็ม โอ ยู ที่ที่กำหนดไว้นะครับ
อย่างไรก็ตามระหว่างนี้ช่อง Peace ที วี จะยังออกอากาศได้ต่อไปจนกว่าจะได้รับหนังสือแจ้งอย่างเป็นทางการจากสำนักงานกสทช.ค่ะ ขณะที่อุปนายกฝ่ายสิทธิสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยเสนอให้บอร์ดกสท.ทบทวนมติถอนใบอนุญาตสถานีโทรทัศน์ Peace ที วี ค่ะ